เวลา 8 นาฬิกา
วันนี้วันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2566 วันพระราชทานธงชาติไทยนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการตราพระราชบัญญัติธงขึ้นใหม่นะครับ ใน พ.ศ. 2460 นะครับ ธงของเราประเทศไทยนะครับ จะมีลักษณะสีแดงทั้งผืน จะไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย ต่อมานะครับ วิวัฒนาการต่อมาจะมีรูปกงจักรอยู่ที่ตรงกลางของธงชาตินะครับ พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ก็จะมีรูปช้าง ต่อมาก็จะมีรูปช้างอยู่ตรงกลางของกงจักรนะครับ ต่อไปก็จะเหลือแค่รูปช้าง จากนั้นก็จะมีช้างที่มีเบาะที่นั่งด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะคล้ายๆ กับธงปัจจุบันของเรานะครับ แต่ว่าจะมีสีแดงอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็เปลี่ยนมาใช้ธงไตรรงค์เมื่อ พ.ศ. 2460 ครับ